สวัสดีครับผมนุ้จากช่อง HASHIRU ครับวันนี้เรายังคงที่สนามซ้อมมิยาโนะซาวะเช่นเคยครับเห็นสนามว่างๆแบบนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่าไม่มีซ้อมคือวันนี้ในช่วงแรกเนี่ยมีการประชุมเกี่ยวกับเกมที่จะถึงก็คือเกมที่จะพบ Shonan ในวันอาทิตย์นี้นะครับใช้เวลาประมาณน่าจะเกือบ1ชั่วโมงนะแฟนบอลแล้วก็นักข่าวที่มารอทำข่าวเนี่ยก็รอกันแบบนานมาก เมื่อนักเตะเข้ามาแล้วเนาะเข้ามาแล้วถึงสนามก็มีการยืดเส้นยืดสายตามปกติมีการแบ่งกลุ่มกันแล้วก็เล่นลิงชิงบอลกัน ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติแต่ว่าจะดูเป็นวันสบายๆ1วันนะ หลังจากนี้มันจะมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งเป็นความเปลี่ยนแปลงเลยที่ว่าทำให้นักข่าวที่นั่งอยู่ในสนามเนี่ยหยิบกระดาษขึ้นมาทุกคนเลยจดยันยิกเลยครับ ผมก็ตกใจครับเฮ้ย นี่คือสัญญาณใช่ไหม ก็คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เมื่อจบการเล่นลิงชิงบอลเนี่ยมันก็จะมีการทำอย่างอื่นต่อนะอาจจะเป็นเล่นทีมเล่นอะไรก็ว่าไปแต่ทีนี้มันเกิดมีการแบ่งกลุ่มผู้เล่นเกิดขึ้นครับแบ่งตัวนักเตะขึ้นมาเป็น2กลุ่มผมขอใช้คำว่ากลุ่ม1และกลุ่มที่2แล้วกันเนาะ คือกลุ่ม1เนี่ยหน้าตาเนี่ยจะดูเป็นหน้าตาแบบคุ้นๆเลยโค้ชมิชชามักจะใช้ตัวผู้เล่นเหล่านี้ ออกไปวิ่ง warm down แล้วก็จบด้วยการยืดเส้นยืดสายเบาๆแล้วก็จบ ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบเด็กๆที่เพิ่งก้าวขึ้นมาหรือว่าเป็นกลุ่มตัวสำรองที่เรามักจะเห็นในหลายๆนัดที่ผ่านมาก็กลุ่มเนี้ยยังคงเล่นบอลอยู่ในสนามแบ่งข้างเล่นเป็นทีมสีแดงทีมสีขาวกันอยู่เลย เพื่อนๆคิดว่า ทุกคนคิดว่าเช็คจะอยู่กลุ่มไหนครับ กลุ่มหนึ่งครับ เห็นไปวิ่งอยู่ในกลุ่มหนึ่งครับวิ่งออกไปเนี่ยผมว่าเฮ้ย กลุ่มนี้สัญญาณดีนะหรือว่าโค้ชมิชาจะเล่นอะไรกับคนไทยอีกแล้วให้สัญญาอะไรกับคนไทยอีกแล้วก็ดูแล้วเหมือนเฮ้ยเช็คก็น่าจะมีโอกาสนะกับการสัมผัสเกม หรือว่าจะเป็น อะไรบางอย่างที่โค้ชมิชา ทำให้คนไทยรู้สึกมีความหวังอีกหนึ่งสัปดาห์ยังไงตรงเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าวันอาทิตย์มันจะเป็นยังไงเป็นสัญญาณที่ดีครับออกมาอยู่ในกลุ่มแบบถ้าเป็นนักวิ่งก็เรียกกลุ่มอีลิทนะเดี๋ยวเรารอติดตามกันนะว่าอาทิตย์ทีนี้เดี๋ยวเราผมพาย้อนกลับไปดูนิดนึงว่าวันเนี้ยมันต้องวิ่งสบายๆกันแล้วก็เล่นกันแบบสบายๆเพราะอะไรเพราะวันที่3ที่ผ่านมา3สิงหาที่ผ่านมาครับเป็นวันที่ซ้อมค่อนข้างหนักเลยทีเดียว หลายๆคนเนี่ยก็ทีละหมดแรงเดี๋ยวผมจะพาไปดูบางช่วงบางตอนในวันที่3แล้วกันนะครับมาให้ดูว่าเพราะวันที่3เนี่ยมันทำให้วันที่4วันเนี้ยถึงต้องวิ่งเบาๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าไป การฝึกซ้อมในวันที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปที่การลงทีมซึ่งในวันนั้นเองโค้ชมิชาเองก็ลงมาสอนแล้วก็มาติวเข้มด้วยตัวเองถึงในสนาม อย่างที่เห็นในภาพตอนนี้ก็เป็นเช็คและชาบี้กำลังถูกติวเรื่องของการเคลื่อนที่ในการส่งบอลอยู่นะครับ
スタメン出てる。自分で出てる。
Camera Gear.
だからさ、俺さ、芝でやりたい。
ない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 。はい。
俺もめっちゃ痛い。
はい。
中切ってんなら外回していいぞ。外運んでいいぞ。外外外空いてるって、外。俊太郎空いてるぞ。俊太郎運ばせろ。
もう一個前、ともき、ともき、たくま、ともき、たくま、止まれ。出るな、出るな、たくま。たくま逆、たくま。すげえ、すげえ、すげえ。
才能ある。
หลังจากที่ลงทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการ warm down ก่อนที่จะมีการคลายเส้นยืดเส้นยืดสายต่างๆแล้วก็จบการซ้อมไปเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา แต่ทว่าสำหรับเช็คยังไม่จบครับยังมีโค้ชที่เข้ามาคอยเน้นย้ำเรื่องของการเคลื่อนที่การเล่นบอลต่ออีกนิดนึงเรียกว่าสอนกันตัวสอนกันเป็นพิเศษเพื่อให้น้องได้มีความมั่นใจและมีเทคนิคในการเล่นที่มากยิ่งขึ้น การฝึกซ้อมครับเหมือนจะจบครับแต่มันยังไม่จบใครที่เคยดูคลิปมาเมื่อก่อนหน้านี้น่าจะจำหน้าตาของแก๊งนี้ได้ แก๊งนี้ถ้ารวมตัวกันเมื่อไหร่นี่คือมีปวดกล้ามท้องแน่นอนและแน่นอนครับวันนี้เช็คและก็แก๊งนี้ไม่ว่าจะเป็นไทกะหรือซึงะก็โดนจัดหนักเรื่องกล้ามท้องบริหารตรงนี้เหมือนกันเอาเป็นว่าวันนี้ก่อนจะเลิกลาในการฝึกซ้อมไปจะโอดครวญขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน
7 10
ああ、やばい、これ。
いいね。
待って待って。
面白いやついてない。
うん。
ああ、やばい。ちょっと気持ち悪くなって。ナイスショーター。俺もきついよ。
はい、こう、せーの。
ちょっと待って、上がんない。上がんないよ。
あ
福さん。福さん。
10、終わり。
俺は止めるよ。俺は止めるよ。
福さん教えてください。
いいね。
เดี๋ยวเราลาไปด้วยบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆบางช่วงบางตอนจากมิยาซาวะ กัปตันทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่จะพูดถึงเกมที่ผ่านมาที่เจอกับนาโกย่าและเกมที่จะไปเยือน Shonan ที่จะถึงนี้ ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าผมมีอะไรมาอัปเดตไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
まあ、名古屋戦に関して言えば、はい、先制している中での、
俺から謝る
そういう展開になってしまったので、まあ、難しさはあったかな。難しい状況ですけど、まあ、継続していく部分は継続して、まあ、修正する部分は修正していかないといけないですし、まあ、これから本当に試合が続きますし、まあ、チームとしてやるべきことをやる。まあ、その、まあ、いろいろ中で修正したり、問題点を解決するために発言だったり、選手おのおの考えていることをすり合わせていってますし、みんな勝ちたいって思いは変わらず、まあ、しっかりとしたトレーニングができている。まあ、起きてる現状、問題は一つ二つではないので、一個修正すればっていう、劇的に良くなるっていうところではないので、しっかり自分たちがやらなきゃいけないことを、もう一回しっかりチームとして共有して、っていうのは、まあ、常にね、監督のミーティングでこういう話はあります。まあ、やることを整理して、これからは本当に勝ち点3っていうか結果が大事になってくるので、もちろん内容が良くて結果を出すのが一番ですけど、勝ち点3を取りに行くっていうゲームが続いていくと思いますし、まずは湘南に、ね、どんな形でも勝ち点3を。
もう関東は今、ものすごい暑い。
はい。
条件的にも、
うん、まあでもそれはもう
まあ、行くんだとは
与えられた条件ですし、まあそれを言い訳には自分たちはできないですし、まあ何としても勝ち点3を取らないといけない状況、しっかり戦いたいなとは思います。
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。